คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มาขี่มารวมกันหน่อยดิ
คำเดียวนะเราบอกว่ามารวมกันตรงถนนตรงกลางตรงที่ตะกี้อ่ะ โอ้ใครแบบพวกที่เอาศพออกก็อย่าเพิ่งไปไกลนะ
เออไม่ต้องไกลมาก
ขอซ่อมรถ
ในสายตา
มุมกว้างด้วยนะ
เขามาเขามา
เขาโดนยิงหนูโดนยิง
ใจเย็นใจเย็น
ขอเลยนะดีๆนะ
โอ้โหโดนเพื่อนบัม
เพื่อนเยอะ
เฮ้ยเนี่ย
ตรงไหนพูดตำแหน่ง
รถจะพังฮัลโหล
ตำแหน่ง
ขอตำแหน่งหน่อยรถสีอะไร
ตรงไหนอะไรอยู่ไหน
สีฟ้าพี่เข้ามาแล้ว แต่ใกล้พังแล้ว
เข้ามา
แดงแล้ว
เออ
แรงเลยไปเลย EMP ไหม
วง
วางเลย EMP วางปักปัก
ลง ปักลงไปปัก
ต้องมาเพื่อนนี่
ลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงนะเพื่อนลงนะ
เอามึงลงไปตรงเพื่อนฮัลโหล
แล้วคือทำไมเอาเราเอารถมาวางนี้กันหมดเลยวะ
ลงแล้วนะ
เอามาเคสแล้วเสียเคสเอามึงเข้ามากูบอกให้เข้ามา
ทำไมเราถึงเอารถเราเข้ามา
เคสแอลเข้าไปในวง
เคสแอลเข้ามา
เล่นในวง
ได้ยินพี่ไหมฮัลโหล
อันคืออย่าลืมล็อกรถ
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ไม้สามไม้สามเขาล้ม
มัน
มึงไม่ต้องโฟกัสเยอะมึงแค่คนเดียวพอ
ลงให้ไม้เล่นคนเดียว
เอาอ้อมมาหลังบ้าน
มา
เอามีดยัด
ฮัลโหลเขามาแล้วฮัลโหลได้ยิน
EMP หลังบ้าน
มันมาลงข้างหลังมันมาลงข้างหลัง
ฮัลโหลดันขึ้นมา
เล่นด้วยกันอย่าแยกนะเล่นด้วยกันนะ
เล่นด้วยกันตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ลงมาอัพยู
ยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เคสเอลเวลามึงสั่งเพื่อนมึงเรียกชื่อแก๊งด้วย
เคสแอลมึงเดินเข้ามาเคสแอลมึงเล่น
ไปซ้ายเอาไปซ้ายไปซ้าย
มันล้มเลย
มันล้ม
ไปซ้าย
เล่นกับเพื่อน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 เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่าลุกซ้ายเอาทูยูไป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 ซ้าย
พี่ระวังหลัง
พี่สวยจัดพี่โมนี่
มึงซ้ำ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 ไป
แยกกันอย่าแยกกัน
ขึ้นรถ
มึงกลับเข้ามาในไฟ KyoSuay มึงเอาไปที่ร่วงเลย
ออกหน่อยออกหน่อย
ขึ้นรถ
ไหวแล้วไหวให้อยู่ให้อยู่เฮียมันไม่ไหวแล้วมึงเอาเลย
พี่ถือศพ
ซ้ำหน่อยพี่
ล้วงปืนหน่อยคนนึง
ฟังหินใหญ่ฟังหินใหญ่ฮัลโหล ฟังหินใหญ่มา ฮัลโหลฟังหินใหญ่ฟังหินใหญ่
ปืนเราตาย
มาชุบนะ ดำเราอ่ะ
ตกคนนึง
เอารถออกไปตาเอารถออกไปกูจะวาง EMP ตาเอารถออกไปตาเอารถออกไปกูหลอกเล่นไอ้ตากลับไป อ่ะกูวางจริง
เดียวมีดยัดมีดยัดดีมีดยัด
โอ้โห
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาถ้าเสร็จดันขึ้นมา
กูโดนปืนกูโดนปืน
นั่นปืนเหมือน
กูเจ็บคอว่ะไอ้เหี้ย
เลยกลับไฟกลับไฟกลับไฟเลยกลับไฟเลยกลับไฟเลย เพื่อนเป็นไงบ้างกลางไฟอ่ะ
อันนี้ตายป้าที่ล่วงอยู่เนี่ย ไม่ตาย
ตอนนี้ใครอยู่ข้างนอกบ้างรีบกลับไปวงไฟเลย
ไฟเป็นไงบ้าง
อย่ายัดไม้
พุ่งมาเห็นเป้าดันขึ้นมาบ้านมันดี
กลับมาไฟไหวนะเว้ยกลับมาดิใครไปเอา
รวมเล่นรวมเล่นรวม
รวมรวมรวมกลับไปไฟ
กลับไปกลางไฟ
โอ้โหกูโดนอะไรวะ
กูชุบเพื่อนก่อน อะไร
กูเจ็บ
เหลือคนเดียวก็เหลือคนเดียวน้อง
มึงเห็น
ใจเย็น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 แปลเข้ามา
มึงชุบเพื่อนกันเยอะๆดิ
น้องมาคนนึง
อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะ อย่าลืมส่งจีด้วยนะ กลางไฟเลยกลับกลางไฟกลับกลางไฟกลับกลาง
เล่นกันเยอะ
กลางไฟกลับกลางไฟ
จัง
ไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อย
ไม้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 ซ้ำตรงกลาง
กลับกลางไฟกลับกลางไฟ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไปขวาเยอะมึงโฟกัสกลางไฟด้วยนะ
ไฟมานอกไฟฮัลโหลตรงนั้นไม่ต้องเยอะถอยมากลับมากลับมากลับมาข้างหลัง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 
ฮัลโหลใครอยู่ในวอลมาหลังไฟใครอยู่ในวอลมาหลังไฟ
อย่าอยู่ตรงเนี้ย จะอยู่ด้วยกันเนี่ย
เออรู้แล้วใครอยู่ก็ไม่ต้องพูด
ล้ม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 ซ้ำหน่อย
ระวังระวัง
เหี้ย
ฮัลโหลมาหลังไฟ
ล้ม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 
หลังไฟหน่อยเห็นปะเนี่ย
มาหลังไฟ
ลงหลังไฟหน่อย
เพื่อนตายไหมน่ะชุบเพื่อนด้วยให้มีดเล่นเลยไม้มีดยืนลืมเลยเนี่ย
ล้มล้ม
ฝั่งที่ตายนะ damage อะ damage ช่วยกัน
โอ้ กูมึนหัวว่ะ
ช่วยกัน
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอา
ตาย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 
ศพออกเอาศพมันออกเอาศพมันออก
ทะเลทรายอยู่ในไฟอยู่ในไฟ
เยอะอย่าเล่นเยอะ
โอ๊ยเอา
อย่าแย่งกันเล่นเดี๋ยวมันจะปิดช้า
ไอ้ทำหน่อย
กันหน่อยคุยกันหน่อย
พี่ปืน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 อย่าเพิ่งยิงแล้วปืนพอแล้ว
อันนี้ปืนเขาหรือปืนเราเนี่ย
ปืนพอแล้วปืนพอแล้วนะ
แต่วางยิงดีแล้วนะ
ให้ได้
คุยกันคุยกัน
ได้เดี๋ยวเอาไปออกไป
ยัดมันตัวสองตัวเหี้ยมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงเอา
หลุดไปสามคน
ไม่มีอะไรเลย
ออกเยอะไปเยอะ
มันไม่มี
เอาไม้ซ้ำดิปืนอะไรวะ
บ่นที่อะไรบ่นที่อะไรบ่นที่อะไร
เขาก็กูบ่นแล้วกู
ข้างหลังสมข้างหลังไม่ต้องรอไม่ต้องรอรถไปพารถใหม่
เนี่ยก็กูยืนตั้งนานแล้วเนี่ย
ขอคนนึงแท็กแดงแท็กแดงขอคนนึงขอคนนึงไปเอาศพขอคนนึงไปเอาศพ
เฮ้ยไม้มึงออกดิ
ตายไปควายควายควาย
จัดโง่จัด
อย่างนี้เรียกตายปะ
ไม่กระจายหาศพ
ข่าวตายไหม
ก็บอกแล้วว่าเอาศพออกไปก็ส่งจีไป
เข้ามากลางไฟเข้ามากลางไฟเข้ามากลางไฟ
เข้ามากลาง
กลางไฟ
เดี๋ยวมาเอาไปเอาศพก่อนนะ
ไม่เหลืออีกคนนึงยังเหลืออีกคนนึง
อยู่นะกลาง
ระวังระวัง
นะ
ระวังคนซ่อมรถอยู่ระวัง
ศพที่พี่
เฮ้ยเนี่ยมาดิมาดิหัว
ไม้ซ้ำไม้ซ้ำไปซ้ำไป
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนพูดตรงไหน
ให้พี่ให้พี่
โอ้เฮียเอ้ยตัวมันเป็นอะไรวะ
โง่อีเหี้ยโง่จัดอีเหี้ยโง่จัด
กูไม่เห็นไม้มันออกมาแต่กูเห็นมันอะไรวะกู
หมดแล้ว
อันนั้นคือใครอ่ะ
มีข่าวปะ
ตะพี่ไปกับตะได้มา
ตาไม่อยากอุ้ม
โตมานี่
ใครก็ได้ที่อุ้มที่ไม่ใช่ตามาตรงนี้ละ
โหลพาไปเบิก
มีอีกศพหนึ่งเหรอ
ที่เบิกรถกันเยอะนะพวกมันอะ
ใครเอารถกูไปไปด้วย
โรงพยาบาลกันใครที่ไม่อุ้มไปเซตหลังโรงพยาบาลเลยครับ
ไม่ใครจะอุ้มแต่ไม่อุ้มห่อเลยปะห่อเลยปะ
ไม่ใช่
ใคร
ห่อพร้อมกัน
ก็จบพร้อมกันนะ
อยู่ไหน
เซตให้พร้อมแล้วค่อยห่อพร้อมกัน
คันขาวคนหนึ่งนะ
อุ้มไหมพี่ชายเอามาหนูอุ้มหนูอุ้มหนู
ฟัง
แต่ไม่อุ้ม
มันมีคันขาว
อุ้มไปเลยไม่เป็นไร
ตายปลดล็อกรถหน่อยปลดล็อกรถหน่อย
กระจายเคส
อย่านัวอย่านัว
โอ้โหกูไม่มีรถ
ค่อยๆคุย
มา
ไอ้ตาไม่อุ้มใช่ไหมไอ้ตาจะให้ใครพี่โมนี่บอกว่าให้เอาไปให้พี่โมนี่
ฮัลโหลช่วยโมนี่หน่อยได้ไหมโมนี่โดนมันบัมตรงบ้านตรงบ้านตรงสนามบินทะเลทรายตรงบ้าน
ไปด้วยรถหน่อย
รวมตอนแรกอ่ะ
นี่อยู่กับใครคนเดียวเหรอ
ใช่อยู่คนเดียว
นี่ขับรถออกมาได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
พังเดี๋ยวมันมา
โมนี่อยู่ตรงประมาณตรงไหนนะพี่ขออีกรอบได้ไหม
ทำอะไรก็ได้
มันมีปืนไหม
เราจะห่อยัง
ฮัลโหลใครถือศพอ่ะควรจะห่อได้แล้วนะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
มาหาผมกับพี่โมนี่นะหัวเขียว
ไม่เป็นไร
ปั๊มอยู่ผมปั๊มอยู่
ตาอยู่ไหนเอาให้โมนี่เปล่า
ไม่ตาเอาให้ใครไม่รู้แล้วอ่ะหัวแดงๆอ่ะ
น่าจะหาย
ไหมทุกคนห่อแล้ว
ห่อพร้อมกันนะห่อพร้อมกันนะใครถือโซบิวอ่ะ
ห่อแล้วนะ
อย่าชนหนูพี่
กูไม่
ตอนนี้ห่อกันดีๆนะพี่ตอรออะไรอย่างเงี้ยสเกลกันดี
ก็แบบ
พร้อมกันจะได้ไม่โดน
ก็ได้นะ
บอกเลยว่าห่อกี่โมงไอห่อตอนไหนบอกเลย
โอ้ยคันหู
3 ตอน8 นาทีครับ8 นาที
คันหู
7 นาทีนะ28 นาที28 นาที
คันหูอ๋อคันหู อยากเกาหู
ฟังนะคนอุ้ม ถ้ามีเพื่อนคนไหนเคสไหนบอกว่าตรงนั้นตำรวจเยอะหักออกเลยนะ อย่าดันทุลังไปใกล้
เล่นแถวค่ายทหารนะเขา
มีใครไปในเมืองหรืออยู่แถวทะเลทรายปะ
พยายามอย่าไปในเมืองดีกว่า เวลามันหลุดเพื่อนจะได้เอาต่อได้ พยายามหน่อยนะ ถ้าจะเกมก็ออกมาเกมนอกเมืองเอา
เอาคันนึงนะ
อยู่ตรงไหนกันบ้างอยู่ตรงไหนกัน
ใครไปตรงไหนกันบ้างพยายาม
พี่หนูเกมนะหนูเกม
ๆสเกล
ตรงไหนหนูพูดด้วย
ไม่ไปตรงไหน
ใครไม่ได้อุ้มไหมอยู่ตรงไหนกัน
เกมตรงไหน
ไม่ได้อุ้มโดนเพื่อนชนเต็ม
ตลาดทะเลทรายหนึ่งคน
ไม่พี่โดนไล่มา
ไม่มีศพอ่ะมาช่วยหน่อย
กระดาษทะเลทรายไม่มีศพมาช่วยหน่อยคืออะไรวะ
เขาบัมตรง
พี่มารับหน่อยดีน้องมาส่งไว้ตรง
มาเร็วมาเร็วมาช่วยหน่อย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ